สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้พบกับอาจารย์ศิวพรเช่นเคยนะคะในรายวิชางานแม่บ้านโรงแรมนะคะหรือว่า housekeeping นะคะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้กันเนาะเกี่ยวกับเรื่องของผ้านะคะ ที่เรียนรู้ไปแล้วก็คือ uniform room เนาะหรือว่าห้องเครื่องแบบพนักงานนะคะ คลิปที่แล้วนะคะก็เป็นเรื่องของ linen room นะคะหรือว่า ห้องผ้านะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้ร่วมกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ Laundry Room เนาะซึ่ง Laundry Room ก็คือห้องที่เอาไว้ซักอบรีดผ้านั่นเองนะคะ สำหรับงานซักรีดนะคะแล้วก็การบริการสำหรับห้องซักรีดเนี้ยนะคะก็ จะมี2ลักษณะด้วยกันนะคะสำหรับอุตสาหกรรมโรงแรมแล้วก็อุตสาหกรรมบริการนะคะนั่นก็คือเราจะจัดสร้างห้องซักรีดเนาะเอาไว้ภายในโรงแรมของเราเองเลยเนาะซึ่งสำหรับการ สร้างห้องซักรีดเอาไว้ในโรงแรมเนี่ยเหมาะกับ โรงแรมที่มีขนาดกลางขนาดใหญ่เป็นต้นไปนะคะเพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่ามันคุ้มค่านะคะที่จะจัดสร้างเนาะนักศึกษาลองดูนะคะในรูปภาพเนาะถ้าเรามีห้องผ้าเนาะ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆที่มันครบครันสำหรับการซักรีดนะคะแล้วก็ดูแลผ้าเนาะซึ่งอุปกรณ์ต่างๆวัสดุต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะมีราคานะคะเนาะ ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่การลงทุนกับวัสดุอุปกรณ์อย่างเดียวนะคะยังมี ทุนที่เรามองไม่เห็นอีกเนาะอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นค่าแรงของพนักงานนะคะ ค่าน้ำค่าไฟเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่าโอเคมันคุ้มค่านะคะที่เราจะ จัดสร้างเราก็สามารถสร้างได้เนาะหรือนะคะมีอีกช้อยหนึ่งเนาะก็คือการส่งผ้าเนี่ยให้กับบริษัทที่เขารับจ้างซักรีด นะคะเป็นผู้รับไปดูแลนะคะ ซึ่งก็ง่ายเนาะสะดวกดีไม่ต้องลงทุนสูงอะไรเลยนะคะแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะอย่างเช่นการส่งผ้านะคะ การดูแลคุณภาพของผ้านะคะเนาะ การ ตรวจนับจำนวนต่างๆการผ้าสูญหายอะไรนะคะมันก็จะมีปัญหาตามมาหลายอย่างเลยเนาะ สำหรับนะคะถ้าเราจะ จัดส่งผ้าไปซักภายนอกนะคะก็ควรจะมีสัญญาสำหรับการซักรีดด้วยเนาะซึ่งสัญญานะคะในการซักรีดเนาะควรจะมีสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาดังต่อไปนี้นะคะก็คือ1นะคะ การรับส่งเนาะเป็นการรับส่งแบบไหนนะคะเป็นรายเดือนเนาะหรือว่ารายวันนะคะถ้าเป็นรายเดือนแสดงว่าเราจะต้องมีสต็อกผ้าอยู่เป็นจำนวนมากถูกต้องไหมคะส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นรายวันนะคะ ทุกครั้งนะคะก็จะต้องมีการตรวจนับผ้านะคะทั้งไปรับนะคะแล้วก็ ไปส่งนะคะเนาะ จะต้องมีการตรวจนับผ้านะคะให้มันตรงตามจำนวนเนาะของทั้งสองฝ่ายเลยนะคะใช้พาหนะอะไรในการรับส่งนะคะพาหนะนั้นเนี่ยมันมีความปลอดภัยไหมได้มาตรฐานไหมนะคะการจัดการด้านบริการนะคะอย่างเช่น ในวันหยุดต่างๆเนี่ย ร้านรับส่งร้านซักรีดเนี่ยเขา จะ เอาผ้าของเราไป ซักไหมเนาะหรือว่าเขาจะมาส่งผ้าให้เราได้ไหมเพราะว่าลักษณะของงานโรงแรมเนี่ยเราจะไม่ได้หยุดนะคะ เราจะไม่ได้หยุดในวันหยุดต่างๆอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการใช้ผ้านะคะสำหรับ ที่วันที่เราหยุดด้วยวันที่มันเป็นวันหยุดด้วยนะคะร้านเนี่ยเขาสะดวกไหมเนาะ การแก้ไขผ้าที่เสียหายแล้วก็การกำจัดคราบที่สกปรกนะคะควรจะมี การตกลงกันเนาะว่าเขาสามารถแก้ไขให้เราได้ด้วยไหมหรือว่ากำจัดคราบให้เราได้มากน้อยขนาดไหนนะคะเวลาในการรับส่งผ้านะคะช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนาะเราจะได้มีการบริหารจัดการ ได้เนาะการส่งเครื่องแบบของพนักงานนะคะ การประกันเรื่องของการซักรีดเนาะถ้าสมมุติว่าเรานับแล้วว่าผ้าของเราเนี่ย มีจำนวนที่เท่าไหร่เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปซักรีดแล้วมันเสียหายมันชำรุดเกิดการเสียหายเกิดการชำรุดจะมีการ ประกันอะไรบ้างเนาะหรือว่าจะมีการคืนเงินไหมอะไรไหมนะคะ การเรียกเก็บเงินนะคะจะเก็บเงินกันแบบไหนนะคะเราจะจ่ายเงินแบบไหนควรจะมีการตกลงกันนะคะ สำหรับการบริการ ด้านซักรีดนะคะ สำหรับการบริการด้านซักรีดเนี่ยการซักรีดผ้าจะประกอบไปด้วย3ขั้นตอนนะคะดังต่อไปนี้ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการกำจัดคราบ การเอาผ้าเนี่ยที่ได้นะคะถ้ามันมีคราบหนักเราก็จะกำจัดคราบเสียก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเอาไปซักนะคะ การซักเนาะซึ่งการซักเนี่ย ก็จะรวมไปถึงเรื่องของการตากหรือว่าการอบให้แห้งด้วยนะคะเป็นขั้นตอนกระบวนการเดียวกันเนาะต่อไปนะคะการซักแห้งนะคะแล้วก็การรีดนะคะการซักแห้งหรือว่าการรีดนะคะก็จะทำให้ผ้าเนี่ยกลับมา ใช้ได้เนาะ ใช้ได้แล้วนะคะเรียบร้อยเนาะ ต่อไปนะคะวิธีการซักรีดเนาะวิธีการซักรีดเนาะจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะเนาะ อันดับแรกเลยนะคะการจับต้องแล้วก็การขนย้ายเนี่ยจะต้องมีการจับต้องและขนย้ายอย่างถูกวิธีเนาะเหมือนคลิปที่ผ่านๆมานะคะอาจารย์ก็จะอธิบายว่าถ้าเราจับต้องขนย้ายอย่างผิดวิธีมันก็จะทำให้ผ้า ชำรุดเสียหายได้นะคะ ต่อไปนะคะการใช้สารเคมีนะคะจะต้องเป็นสารเคมีที่มีความเหมาะสมกับเนื้อผ้านะคะไม่ทำลายเนื้อผ้าเนาะ การดูแลผ้าขาวนะคะผ้าที่มีสีขาวควรจะดูแลรักษาเนี่ยให้มันมีสีขาวอยู่เสมอเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหมองมันเริ่มหมองคล้ำเนี่ยนะคะผ้าขาวที่หมองคล้ำไปแล้วเนาะมันจะทำความสะอาดยากมากนะคะมันจะไม่กลับมาขาวได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลให้มันขาวอยู่เสมอถ้าเริ่มมีรอยเปื้อนนะคะก็ควรจะขจัดกำจัดคราบอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้มันเป็นคราบฝังแน่นเด็ดขาดนะคะ การกำจัดคราบนะเหมือนที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าถ้าเรา เห็นเนาะว่ามันมีคราบอยู่เราควรจะขจัดคราบทุกครั้งนะคะไม่ว่าเราจะตรวจสอบพบเจอนะคะหรือว่าเราได้รับข้อมูลมาได้รับแจ้งมาว่าผ้าพวกนี้เนาะสกปรกมีคราบนะคะเราก็ควรจะขจัดไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต่อไปนะคะไม่ใช้น้ำยากำจัดคราบปริมาณมากจนเกินไปเนาะสารเคมีที่มันมากจนเกินไปจะทำลายเนื้อผ้านะคะ การทำงานนะคะควรจะทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ การซักแห้งนะคะสำหรับการซักแห้งเนาะ เราจะใช้น้ำยาซักแห้งนะคะซึ่งจะไม่ทำให้เกิดผลเสียกับเนื้อผ้าเนาะเช่นเดียวกับน้ำเนาะบางทีเราคิดว่าเอ้ยน้ำยาซักแห้งเนี่ยมันเป็นน้ำยานะมันอาจจะแบบว่าส่งผลกับเนื้อผ้าได้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยน้ำยาซักผ้าก็มีประสิทธิภาพนะเช่นเดียวกันกับน้ำนะคะจะไม่ทำให้ตัวผ้านะคะเกิดการหดการยับหรือว่าเสียรูปหรือว่าสีตกนะคะ ผ้าสีนะคะจะสามารถนำมาซักรวมกันได้นะคะ แต่ว่าควรจะแยกสีของแต่ละประเภทเอาไว้นะคะซึ่งเราจะจัดโซนสีเอาไว้ดังนี้นะคะก็คือสีขาวเนาะ สีขาวก็ควรจะอยู่กับสีขาวไปเลยนะคะสีอ่อนนะคะสีอ่อนได้แก่สีอะไรบ้างอย่างเช่นพวกสีครีมใช่ไหมคะสีแก่นะคะก็เป็นสีที่แบบมีความ มืดขึ้นมาอีกนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะต้องแยกในส่วนของผ้าเปื้อนเนาะเปื้อนมากเปื้อนน้อยนะคะก่อนที่ จะนำผ้าทั้งหมดเนี่ยไปซักน้ำยาซักแห้งนะคะ ลักษณะเนาะวิธีการมันก็จะคล้ายๆกับการซักด้วยน้ำทั่วไปนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะเครื่องซักแห้งนะคะซึ่ง ก็จะเป็นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับอุตสาหกรรมนะคะเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นน้ำยาที่เราใช้ในการซักแห้งนะคะซึ่งน้ำยาตัวนี้นะคะมันจะมีลักษณะเป็นน้ำมันนะคะ ประเภทของเครื่องมือซักรีดนะคะเครื่องมือซักรีดเนี่ยจะมีหลากหลายนะคะเยอะมากเลยนะคะเนาะเพราะว่าผ้าที่เรามีอยู่ใน การดูแลนะคะสำหรับงานโรงแรมเนี่ยก็มีหลากหลายประเภทนะคะตั้งแต่ชิ้นเล็กไปจนถึงชิ้นใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีเครื่องนะคะในการ เอาไว้นะคะซักแล้วก็ทำความสะอาดผ้านะคะอย่างเช่นเครื่องสลัดน้ำนะคะเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องเป่าแห้งเนาะเครื่องซักผ้าระบบแบบชุดต่อเนื่องนะคะเครื่องอบผ้าเนาะเครื่องรีดผ้าแบบลูกกลิ้งนะคะเครื่องรีดผ้าปกติทั่วไปนะเครื่องรีดผ้ามือเนี่ยนะ เครื่องซักแห้งนะคะ หน้าตานะคะก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหมว่าที่โรงแรมเนี่ยก็จะเป็นแบบลักษณะเครื่องมือเนาะจะไม่ใช่แบบชิ้นเล็กๆเลยนะคะ แต่ละชิ้นเนี่ยก็คือเป็นเครื่องจักรนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเนาะเครื่องซักผ้านะคะที่มีอยู่ในโรงแรมนะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นเครื่องจักรเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโรงแรมเนี่ยซักผ้าวันละหลายร้อยชิ้นเนาะบางที่เนี่ยเป็นพันชิ้นเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งเนี่ยซักครั้งหนึ่งก็ต้องซักในปริมาณมากนะคะ ถึงจะทันแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของเครื่องอบแห้งนะคะแล้วก็เครื่องซักแห้งนะคะ นอกจากพวกอุตสาหกรรมเครื่องมืออุตสาหกรรมต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ยิบย่อยทั่วไปนะคะอย่างเช่นรถเข็นต่างๆนะคะเชลฟ์ในการวางผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะสำหรับการรีดผ้านะคะเครื่องนี้เนาะก็จะเป็นเครื่องแบบว่าที่ใช้รีดผ้าที่เป็นชุดนะคะใช้รีดผ้าที่เป็นชุดเนาะเราสามารถใช้เครื่องแบบนี้ได้นะคะอันนี้เป็นเครื่องหนีบลงมานะคะเนาะแล้วก็ เรียบร้อยแล้วก็ กดออกไปนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นเครื่องรีดผ้าแบบ รีดผ้าแบบมือนะคะโดยใช้ เตารีดมือนะคะ สำหรับเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องรีดผ้านะคะ ขนาดใหญ่เนาะ เวลาเราใส่ผ้าเข้าไปนะคะ มันจะเข้าไปกับสายพานตรงนี้นะคะ ไปผ่านเครื่องด้านในเนาะแล้วมันก็จะไปโผล่อีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งผ้าที่จะสามารถนำมารีดในเครื่องนี้ได้นะ ก็จะต้องเป็นผ้าที่แบบว่า ไม่ใช่เป็นผืนอะไม่ได้เป็นแบบเป็นชุดน่ะแบบยังไงอะ เป็นแผ่นนะคะ มีลักษณะเป็นแผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นผ้าแนปกินเนาะผ้าปูโต๊ะเป็นสี่เหลี่ยมมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่มีแบบ เข้ามุมอะไรนะคะเนาะ ผ้า ปูเตียงนะ ผ้าอะไรอีกคะ ผ้า duvet cover อะไรพวกนี้นะคะเนาะสามารถเอามาใส่เครื่องนี้ได้นะคะ ซึ่งเครื่องนี้จะสามารถรีดผ้าในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ เนาะได้ครั้งละเยอะๆนะคะ เอาวางวางวางมันก็จะรีดเองแล้วก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคนเก็บพับให้อะไรอย่างนี้นะคะเนาะ บางที่นะคะที่ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเครื่องเขานะคะ ใส่ฝั่งนี้ก็ไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้เนาะ สัญลักษณ์ในเสื้อผ้าของเรานะคะสำหรับเสื้อผ้าเนาะที่เราสวมใส่นะคะ หรือว่าเสื้อผ้าของแขกก็ตามนะคะ จะมีสัญลักษณ์มาติดมาด้วยเนาะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะที่ปกคอเสื้อด้านหลังของเรานะคะ จะมีแถบอยู่นะคะ ซึ่งที่แถบเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ต่างๆเนาะซึ่งมันเป็นการแนะนำนะคะว่าเราควรจะดูแลผ้านั้นๆเนี่ยอย่างไรนะคะ คำศัพท์น่ารู้นะคะจากป้ายฉลากเนาะที่ติดมากับเสื้อผ้าของเรานะคะ มันก็จะมีคำเป็นคำเป็นคำหรือว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะ ใส่เอาไว้นะคะ อย่างเช่น machine wash นะคะก็คือการซักด้วยเครื่องซักผ้าเนาะNo chlorine bleach นะคะหรือว่าห้ามใช้สารฟอกขาวคลอรีนเด็ดขาดนะคะเนาะ cold wash หรือว่า cold rinse นะคะก็คือการซักด้วยน้ำเย็นธรรมดานะคะ warm wash นะคะหรือว่า warm rinse นะคะก็คือการซักด้วยน้ำอุ่นนะคะ hot wash ก็คือการซักด้วย น้ำร้อนนะคะ no spin ก็คือไม่ปั่นนะคะDelicate cycle นะคะก็คือ เหมาะสำหรับเครื่องซักนะคะ ที่โหมดเปิดโหมด ผ้าบางเบานะWash separatory นะคะก็คือการแยกซักต่างหากนะคะ แยกสีแยกประเภทเนาะ Hand wash ก็คือการซักด้วยมือเนาะอาจจะใส่น้ำยาซักผ้านะคะ หรือว่าไม่ใส่ เนาะก็ได้หรือว่าใส่น้ำยาซักแห้งนะก็ได้นะคะ สัญลักษณ์สากลนะคะของป้ายนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเนาะแทน ความหมายมาให้นะคะ อย่างนี้นะคะก็เป็นลักษณะ รูปถังใช่ไหมแล้วก็มีปริมาณน้ำนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเป็นรูปถังเนาะ แล้วก็มีระดับน้ำเฉยๆธรรมดาแบบนี้ก็คือการซักธรรมดานะคะ ระมัดระวังนะคะถ้ามีขีด1เส้นนะคะด้านใต้เนาะขีด2เส้นด้านใต้ระมัดระวังให้มากเลยนะคะมีรูปมือจุ่มลงไปคือ ซักมือ กากบาทก็คือห้ามซักนะคะ เป็นแบบรูปเกลียวๆนี้นะคะก็คือห้ามบิด ประมาณนี้นะคะนักศึกษาเนาะอุณหภูมิของน้ำนะคะนะอุณหภูมิของน้ำนะ ก็จะมีเป็นจุดๆนะคะ6จุดนะคะก็คือ95องศาเซลเซียสนะคะประมาณนี้เนาะ รูปสามเหลี่ยมก็คือการฟอกขาวนะคะเนาะ ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยมปกติก็คือสามารถฟอกขาวได้ใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมก็คือการอบแห้งนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมีวงกลมด้านในคือการอบแห้งแบบ ธรรมดาเนาะ ประมาณนี้นะคะถ้ามีขีดด้านล่างคือ ระมัดระวัง2ขีดคือ ระมัดระวังมากนะคะกากบาทก็คือ ห้ามทำให้แห้งนะคะหรือว่าห้ามอบแห้งนะคะ ต่อไปนะคะลักษณะแบบนี้เนาะก็คือ การรีดนะคะ การรีดเนาะก็จะมีจุดๆให้นะคะเป็นอุณหภูมินะคะถ้าเป็น3จุดโอ้โห ใช้อุณหภูมิสูงนะคะ2จุดคือปานกลางนะคะ1จุดก็คือใช้อุณหภูมิ ต่ำกากบาทคาดทับก็คือห้าม ซักรีดนะคะถ้ามีขีดด้านล่างนะคะก็คือห้ามใส่ น้ำนะคะห้ามใส่หรือว่าห้ามใช้ไอน้ำเนาะ ถ้าเป็นวงกลมเนาะก็จะเป็นเรื่องของการซักแห้งนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสัญลักษณ์สากลของป้ายนักศึกษาสามารถกลับไปสังเกตดูได้นะคะว่าเสื้อผ้าที่เราซื้อมานะคะมีสัญลักษณ์เหล่านี้ไหมนะคะต่อไปนี้เราจะได้ดูแลเสื้อผ้าของเราได้อย่างถูกวิธีแล้วก็เหมาะสมนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือเนาะการที่เราเห็นสัญลักษณ์พวกนี้นะคะนอกจากเราจะดูแลเสื้อผ้าของตัวเราเองแล้วนะคะเสื้อผ้าของลูกค้าเนาะที่เราได้เอามาซักนะคะที่ใช้บริการซักรีดของโรงแรมเนี่ยเนาะเราก็ต้องพิถีพิถันนะคะแล้วก็ดูแลเสื้อผ้าของลูกค้าอย่างดีนะคะซึ่งเนาะเราก็จะดูจากสัญลักษณ์ต่างๆพวกนี้แหละนะคะ เป็นการไกด์ไลน์เนาะให้เรารู้ว่าเราควรจะดูแลเสื้อผ้าของลูกค้าอย่างไรนะคะ ขั้นตอนการบริการซักรีดนะคะสำหรับ ลูกค้าเนาะที่เขามาพักแรมที่โรงแรมเนี่ยอาจจะมีการส่งผ้านะคะมาให้แผนก laundry เนี่ยช่วยซักให้อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง เราก็ต้องไปรับผ้านะคะที่ห้องพักของลูกค้านะคะเนาะหรือว่าของแขกของเรานะคะ กลับมาแล้วนะคะเราต้องมีการตรวจสอบดูด้วยเนาะว่าลูกค้าเนี่ยกรอกรายการให้เราถูกต้องหรือเปล่านะคะ มีการกรอกรายการมาให้ไหมนะคะ ถ้าลูกค้าไม่มีการกรอกรายการ เราก็อย่าเพิ่งทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ เราควรจะถามลูกค้าให้ชัดเจนนะคะ ว่าจะให้เราทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นพอเราได้ผ้าแล้วเราทราบแล้วว่าเราต้องทำอะไร เราจะต้องลงทะเบียนในการคุมรายการทั้งหมดนะคะว่า เราจะต้องทำอะไรเรารับผ้าของลูกค้ามากี่ชิ้นผ้าเป็นของใครอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผ้าทุกชิ้นนะคะจะต้องเป็นผ้าที่อยู่ในถุงผ้าที่โรงแรมจัดเอาไว้ให้นะคะ ไม่ใช่ว่า เราไปถึงปุ๊บเนาะ ได้แจ้งมาว่า ลูกค้าห้องนี้นะคะ ต้องการบริการซักรีดพอไปถึงปุ๊บก็ไปเก็บผ้าของลูกค้าในห้องมาหมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้นะคะ ก็ จะอยู่ในข้อต่อไปด้วยเนาะก็คือห้ามแตะต้องผ้าที่ไม่มีรายการส่งซักรีดนะคะที่ไม่ได้อยู่ในถุงผ้าเนี่ยนะห้ามไปแตะต้องของลูกค้านะคะเนาะ ถ้าพบว่าผ้ามีรอยชำรุดเล็กน้อยนะคะ ควรจะซ่อมแซมให้ลูกค้าด้วยเนาะอย่างเช่น กระดุมหลุด มีรอยฉีกขาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ควรจะซ่อมแซมให้กับลูกค้านะคะ ของมีค่าหรือว่าไม่มีค่าก็ตามนะคะ อาจจะติดมากับกระเป๋าของลูกค้าได้นะคะ ทุกครั้งนะคะถ้ามีนะคะเราก็จะเก็บออกมานะคะ ใส่ถุงไว้นะคะแล้วก็ส่งกลับไปให้ลูกค้าเนาะซึ่งเราก็ต้องมีการจดลงทะเบียนเอาไว้นะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะเอาไปซักนะคะเนาะ ตรวจดูรายละเอียดอื่นๆ ก่อนนำส่งคืนห้องพักทุกครั้งนะคะเรามารีเช็คก่อนเนาะว่าลูกค้าที่ ส่งผ้าซักเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง เราทำให้เขาเรียบร้อยเสร็จครบขั้นตอนหรือยังนะคะ ถ้า อันนี้ สามารถเกิดขึ้นได้นะ อย่างเช่นเสื้อผ้าที่เราเอามาซักรีดแล้วมันเกิดชำรุดเสียหายนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ก็คือเราควรจะแจ้งทางหัวหน้าแผนกนะคะ ไม่ควรหมกเม็ดเนาะเฮ้ยมันพลาดไปแล้วรีดผ้าเป็นไหมเป็นรูเงี้ยเนาะพับแล้วก็ส่งไปให้แขกเลยไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เราควรจะแจ้งนะคะ หัวหน้าแผนกเรานะคะ แล้วก็แจ้งให้แขกรับทราบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะจัดนำผ้าที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปส่งให้ลูกค้าที่ห้องพักนะคะ ก็สำเร็จละนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ การส่งผ้าแล้วก็การไปคืนผ้านะคะ ในโรงแรมนะคะจะสังเกตดูนะว่าจะมีบล็อกตรงเนี้ยนะคะ สำหรับไว้เนาะ ถุงผ้าแล้วก็รายการนะคะในการซักรีดนะคะ หรือว่า laundry service นะคะเนาะ ก็จะมีบริการนะคะเนาะ ไปส่งนะคะผ้าให้กับลูกค้าในห้องพักเลยนะคะ แบบนี้เนาะอย่างดังตัวอย่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Classwork ที่ 7 แล้วเนาะสำหรับ Classwork 7 นี้นะคะ อาจารย์ก็จะให้นักศึกษานะคะ ตอบคำถามเนาะมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 1 นะคะ วิธีการซักรีดที่ดีควรมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ ข้อ 2 นะคะ จงบอกวิธีการกำจัดรอยเปื้อนบนผ้าดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์นะคะจะให้หนูเนาะลองไปสืบค้นดูนะคะว่าถ้าเสื้อผ้าของเรามีรอยเปื้อนดังต่อไปนี้ เราสามารถมีวิธีการกำจัดรอยเปื้อนได้อย่างไรบ้างนะคะ และข้อ 3 นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ให้นักศึกษานะคะตอบนะคะจับคู่นะว่า คำศัพท์ภาษาอังกฤษทางด้านซ้ายมือเนาะข้อ1ถึง10 นี้นะคะ มันมีความสัมพันธ์นะคะอย่างไรนะคะกับฝั่งนี้นะคะ อย่างเช่นเนาะข้อ1เนาะอาจจะเชื่อมโยงนะคะมีความสัมพันธ์กันนะคะกับ ข้อ I นี้นะคะNo spin เนาะข้อ1 no spin โยงมาที่ข้อ I นะคะก็คือไม่ปั่นแห้งนะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะนักศึกษา วันนี้นะคะอาจารย์นะคะต้องขอขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่ ตั้งใจเรียนนะคะ ดูคลิปของอาจารย์จนจบนะคะ แล้วเราพบกันนะคะเร็วๆนี้ดูแลสุขภาพด้วย วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ